เปิดภาพล่าสุดกระต่ายพรรณนิภา อวดหุ่นคุณแม่หลังคลอด แทบไม่เชื่อสายตา ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ต้องบอกว่าอิจฉากันทั้งโซเชียล เมื่อล่าสุดทีมข่าวได้พาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของกระต่ายพรรณนิภา อวดหุ่นคุณแม่หลังคลอด แทบไม่อยากเชื่อสายตา เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างกระต่ายพรรณนิภา และผู้จัดการส่วนตัวอย่างครูไพบูลย์แสงเดือน ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าทั้งคู่มีลูกด้วยกันจริง โดยได้ตั้งชื่อลูกชายว่าน้องเพลินเพ็ญพิงแสงเดือน ซึ่งหลังจากนั้นต้องบอกว่ากระแสการติดตามในโลกโซเชียลทั้งคู่ทวีคูณขึ้นเป็นเท่าตัว อีกในช่วงหลังมานี้ ไม่ว่าทางค่ายเพลงจะปล่อยเพลงอะไรออกมา ก็มักจะโด่งดังเป็นพลุแตกอยู่เสมอ แต่ในขณะนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งคู่อยู่ตลอด และล่าสุดต้องบอกว่าอิจฉากันทั้งโซเชียล เมื่อล่าสุดทีมข่าวได้พาทุกท่านมาเปิดรูปภาพล่าสุดของกระต่ายพรรณนิภา อวดหุ่นคุณแม่หลังคลอด แทบไม่อยากเชื่อสายตา โดยงานนี้กระต่ายพรรณนิภาก็ได้ออกมาโพสต์รูปใน Facebook ส่วนตัว ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นชมหุ่นของเธอ ล่าสุดผอมลงไปมาก ไม่อยากเชื่อสายตาอย่างมากมายเลยทีเดียว สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ